ชาวบ้านเผยนิสัยที่แท้จริงพันตำรวจตรีศิวกรหลังถูกยิงดับพูดเป็นเสียงเดียวกัน จากกรณีเหตุการณ์อุกอาจในจังหวัดนครปฐม เมื่อนายธนชัยหมั่นมาก หรือหน่องท่าผา อายุ สี่สิบห้า ปี ลูกน้องคนสนิทของนายปวีณจันทร์คล้าย หรือกำนันนก ได้ใช้อาวุธปืนยิง พันตำรวจตรีศิวกรสายบัว สารวัตรสอบสวนทลหนึ่งกิโลกรัมสองบกทลเสียชีวิตและพันตำรวจโทวสินพันปี รองผู้กำกับการสองบกทล ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ตำบลตาก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โดยตามรายงานเผยว่าก่อนเกิดเหตุกำนันนกได้เชิญตำรวจทางหลวงทานอาหารที่บ้าน อ้างว่าต้องการทำความรู้จักเพราะทำงานอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ก่อนขอวิ่งเต้นให้ช่วยโยกย้ายตำแหน่งให้พรรคพวกของตนเองที่อยู่ในสังกัดของพันตำรวจตรีศิวกร แต่กลับถูกปฏิเสธขอดูที่ผลงานเป็นหลักตามกฎระเบียบของต้นสังกัดทำให้กำนันไม่พอใจ มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงกระทั่งกำนันลุกจากโต๊ะอาหารไปด้วยท่าทีโกรธเคือง ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานลูกน้องคนสนิทได้เดินเข้ามาที่โต๊ะอาหาร ซึ่งตำรวจนั่งกันอยู่ และชักอาวุธปืนออกมากระหน่ำแล้วหลบหนีไปทันที ขณะที่ชาวบ้านระบุว่าเป็นที่รู้กันดีว่าพันตำรวจตรีศิวกรเป็นคนตรงไปตรงมา ให้เหตุผลกำนันไปว่าต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของต้นสังกัด ส่วนกำนันเป็นคนที่อิทธิพลในพื้นที่ ไม่มีใครอยากจะมีปัญหาด้วยเกรงจะมีอันตราย อย่างไรก็ตามช่วงเย็นวันที่ เจ็ด กันยายน ที่ผ่านมากำนันนกคนดังกล่าวได้เข้ามอบตัวที่สภ.เมืองนครปฐมพร้อมปฏิเสธสั่งการลูกน้องคนลงมือก่อเหตุ